ครับวันที่สิบ หกทับเก้าทับ หกเจ็ดวันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคีฮานอยพัฒนามาแล้วครับลาวพัฒนาวันที่สิบหกครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับลาวพัฒนาของวันที่สิบหกครับ หกสามหนึ่งศูนย์หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หกสามหกหนึ่งครับผมตัวกันมี เจ็ดศูนย์ ศูนย์สาม หกศูนย์ครับผม มาแล้วครับนี่ แมวน้อยครับผมอย่าลืมนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์สามหกแปดครับ ชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ลาวพัฒนาครับผมของ วันที่สิบหกครับผม แล้วมาดูของอลงมาเปิดครับวันที่สิบหกของ อ่า นี่ครับวันที่สิบหกของลาวพัฒนาอ ลุงนาเพลินครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลย นะครับผมวันที่สิบหกมาแล้วครับ วันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดวันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดลาวสตาร์นอย ทั่วไปนอยพัฒนานอยสามัคคีครับผม สองหกห้าสองสองหกห้าสองครับผม มาแล้วครับอืม นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันครับสองหกห้าสองห้าสอง สองหก แล้วก็ สองห้า ครับผม สองสองกับตัวกันมีเก้าเจ็ด แปดห้า หนึ่งหกครับผม แล้วมาติดตามแนวทางรัฐบาลกันหน่อยหนึ่งครับ อืมครับมาติดตามแนวทางรัฐบาลโค้งสุดท้ายครับ มาแล้วครับนี่ครับแนวทางรัฐบาลครับมาแล้วครับ ก็ผ่านกันเลยนะครับ อ่า ฝันครับ ออวันที่สิบหกทับเก้าทับหกเจ็ดครับออ ครับรัฐบาลไทยครับผมต่องวดครับ พันบาได้ไปซื้อนะครับไปซื้อลอตเตอรี่ หาหนึ่งครับโอ้ซื้อได้กำไว้ครับ ไปซื้อลอตเตอรี่สี่หนึ่งกับหาหนึ่งเนาะครับฝันขึ้นครับ นี่นะครับมาดูกันนะครับ สามสี่ศูนย์ สามแปดศูนย์สาม สามห้า หก หนึ่งหก หนึ่ง หกสาม ครับผม เดี๋ยวมาดูนี่ครับมาดูต่อไปครับนี่ครับ ของ แมวน้อยครับรัฐบาลไทยของแมวน้อยก็มีครับนี่ โค้งสุดท้าย ดูกันนะครับ ก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยครับผม โค้งสุดท้ายครับอืม มาแล้วครับโค้งสุดท้ายครับสามหกหนึ่ง แปด ห้าแปดสองหกหนึ่ง สามหก สามหนึ่งครับผม รัฐบาลไทยครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ อันนี้ออกกันอีกแล้วครับแล้วก็ แปดห้า ห้าสองอย่าลืมนะครับสอบประจัดกัดก็ผ่านกันเลยนะครับ แล้วมาดูนี่อีกครับ นี่ครับ ลูกหลานขอโชคกับแม่บัวครับคนละชุดนะครับ เป็นเป็นชุดไฟชุดมั่นอยู่นะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ก็จัดขัดก็ผ่านครับโค้งสุดท้ายครับ มาแล้วครับสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ศูนย์แปดสี่แปดครับผม ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม โค้งสุดท้ายของแม่บัวครับผมมาดูนี่ครับ อันนี้เป็นอุทัยเทวีให้โชคครับผมอุทัยเทวีให้โชคครับ ชอบชุดไหนเอาชุดนั้นครับอุทัยเทวีให้โชคครับ เก้าเก้าสองเก้าสองเก้าเก้าเก้าแปดครับ แล้วแปดหนึ่งแปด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 หนึ่งแปดสอง ศูนย์ห้าครับอย่าลืมนะครับอุทัยเทวีให้โชคครับ อ่าแล้วมามีครับมีครับ ผมฝันเห็นโยมอยู่ที่ในบ้านครับฝันฝันว่า ได้ไปเที่ยวเล่นบ้านหลังนั้นครับได้ไปเที่ยวเล่นบ้านหลังนั้นครับ ไปเห็นเจ้าของบ้านผมก็เลยถามว่า บ้าน เลขที่อะไรครับบ้านเลขที่เขาบอกว่าสองหกแต่เลขตรงกับเลขวัดหกสองครับโอ้นะครับเอา นี่นะครับเบิ่งครับเลย เอา ชอบก็จัดการก็ผ่านครับ หกสองสองหกครับหกสองสองหก นี่ครับสดสดร้อนร้อนมาแล้วสกลนครมาแล้วครับ อืมสกลนครมาแล้วครับ อ่างวดก่อนนั้นถูก มาเอาได้เจ็ดศูนย์เจ็ดครับเจ็ดศูนย์เจ็ด อ่าแต่ซื้อลดขึ้นลดลงครับลด ตัวเลขลดขึ้นลดลงมาซื้อหกศูนย์หกอู้ถูกกันทั้งบ้านนะครับ นี่นะครับผมนึกว่าไม่ถูกผมบริโภคไปเหรียญน้ำข้าเจ้าครับ ผมว่ามันข้าเจ้าบ่ถูกแต่ว่าข้าเจ้าถูกครับหกศูนย์หกเน้นๆครับสามตัวอู้ย จะอ่อนข้าเจ้าครับ เจ้ามายาม ว่านครับ รัฐบาลไทยวันที่สิบหกครับ ทับเก้าทับหกเจ็ดครับมาขอใหม่แล้วครับได้ ห้าได้สี่ห้าสี่สี่ห้าสี่ สี่หก สี่สี่หกสี่ครับสี่ห้าสี่สี่หกสี่ครับผม ขอใหม่ครับขอใหม่แล้วครับอยู่ต้นไม้เห็นเก้าห้าครับอยู่ต้นไม้เห็นเก้าห้านะครับเนาะโอ้กันซ้อนครับ นี่นะครับ สี่ห้าสี่ สี่หกสี่ สี่ห้าสี่ สี่หกสี่ อยู่ต้นไม้เห็นห้าเก้าห้าครับผม นี่ครับมาดูแนวทางตรงนี้ครับ วันที่สิบเจ็ดครับผม วันที่สิบเจ็ดทับเก้าทับหกเจ็ดมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับลาวสตาร์หน่วยทั่วไป สามัคคีหน่วยพัฒนา มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อืม แปด หกศูนย์แปดหกศูนย์ หกศูนย์แปดหกแปดศูนย์ครับผม ตัวกันมีเก้าศูนย์สามเก้า แล้วก็สามหกครับผมชอบก็จัดการก็ผ่านเลยนะครับ แนวทางแมวน้อยครับผม วันที่สิบหกเกียรติครับผมไปอีกครับไปอีก ไปอีกครับเดินหน้าไปเรื่อยๆครับไม่ถอยหลัง นี่ครับวันที่สิบเจ็ดมาอีกแล้วครับชอบก็จัดการก็ผ่านกันเลยนะครับ วันที่สิบเจ็ดทับเก้าทับหกเจ็ดวันที่สิบเจ็ดทับเก้าทับหกเจ็ดครับ หน่อยทั่วไป รอสามัคคี หน่วยพัฒนา ครับผม นะครับสอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับ หน่วยสามัคคีครับ แปดสองห้าสองห้าแปดสองแปดห้าครับผม รวมกันเจ็ดห้าสามห้า เจ็ดสามครับผมชอบก็จัดการก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาเลยใส่วันที่สิบแปดครับผม ที่สิบแปดทับเก้าทับหกเจ็ดมาแล้วครับ วันที่สิบแปดทับเก้าทับหกเจ็ดมาแล้ว เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเก้า สองเก้าครับผม ตัวกันหกหกหนึ่งหกสองหกครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ นี่ครับอ่ะ หกหกหนึ่งหกสองหกครับตัวกันครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่สิบแปด ไป ตักอันอีนนอนไหม มันลอยมานอนข้างคอแต่หึงมุ่น เอ้ยหลอดนอนอยู่นั่นเด้ นอนทาสุบุ้ยลูกสาว เฮ้ยได้ถ่ายลงคลิปอยู่ อ่ะนี่ครับเด้อ อืม นะครับเอาเอาไปวันที่สิบแปดของอีกครับวันที่สิบแปดนี้อาจจะ อ่านี่ครับเอาวันที่สิบแปดอาจจะมีลาวพัฒนาเดี๋ยวลงให้ใหม่ครับ นี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่ สิบแปดทับเก้าทับหกเจ็ดวันที่สิบแปดทับเก้าทับหกเจ็ดลาสตาร์ฮานอยมรมและสามัคคีฮานอยพัฒนาครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เออนี่ครับเอา เก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองเก้า เอ้ย สองหนึ่งครับผมตัวกันมีเจ็ดเจ็ด หนึ่งหก สองเจ็ดครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผมทำบุญด้วยนะครับอาหารน้องแมวและน้ำมันโซล่าใส่เคี่ยงปลอดภัยและ น้ำดื่มถวายพระสงฆ์